น้องครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง หลังจากหลงทาง อืม หลังจากอันนี้มันปั่นไฟเพิ่นว่าพี่น้องเลี้ยงงัวพร้อม
กูใส่หยาเที่ยวที่
อยู่ใต้ต้นมะม่วงกระสอ เออกินได้บักม่วงกระสอนี่มันของรัฐมันอยู่ในของรัฐเด้ บอนี่มันของรัฐกินได้ อันนี้พื้นที่รัฐเด้ในที่เฮามาเนี่ย อันนี้เป็นของรัฐบาล
เขามาเอาไปกิน
เออ ของรัฐบาลที่เพิ่นมาเฮ็ดปั่นกระแสไฟฟ้านะ อืมแม่นบ่คันบ่ผิดขอโทษเด้อพี่น้อง <laughs> กสิแม่นหลักก็เว้าเล่น แต่เว้าผิดขอโทษขออภัยอีกละอื้อ โอ้บรรยากาศคักน้ำมนต์เนาะ
อืมคุณเอาต้นนะคะแม่น
อันนั้นบ่แม่นบ่แนวปั่นกระแสไฟเพิ่นน่ะข้อยก็ว่าแม่นล่ะนะเนาะ
ก็แม่น
เออ ห้องที่กินข้าวกินน้ำเด้บัดที่นี่ อืมคักขนาดเลยเธอเนาะ สามสาว
อ้นน้อยวะ พาท่านผู้ชมมาปิกนิก
เออ
เว้าไทยนะ เธอมาประเทศไทย เธอต้องเว้าไทยนะ
เธอยังฉันพี่ยัง
ต้องเรียนเว้าไทยนะ
พี่ยังไม่ได้พาพวกเธอไปหานอนค้างคืนในแคมปิ้งนะต้องมีเต็นท์ เต็นท์นอนของใครของมัน
ไปกทมนะจ๊ะ
อืม
ไม่ใช่ เธอจะไปกทมอีกไม่กี่วัน เธอต้องเว้าไทยรู้เปล่า
จริง ๆ แล้วพี่ว่าห้ามกินส้มตำ
ค่อยค่อยเว้าลาวได้ค่อยนะ
อืม
แม่ถ้าจะพูดไทยห้ามกินส้มตำเด้เดี๋ยวเขาจะเหม็นปลาร้า อืม
อ่าเดี๋ยวนี้คนไทยเขาก็กินปลาร้าแล้ว
บ่ บ่หยอกคือเราพี่น้องเพิ่นจะไปขายส้มตำมาละ
กินกะปิได้บ่
<laughs> กินกับปีได้บ่ถ้าไม่กลัวผิวดำก็กินเลย
ขึ้นมานะบรรณ
อืม
ฮะ
<laughs> กินกับปีได้กันว่ายันผิวดำ
ตำไทยกินน้ำไปละ
เออเอาฟัง เอาเบิ่งไปเด้อพี่น้องนะคอยเบิ่งบรรยากาศ อืม
ไก่ก็บ่แม่นไก่ย่างวิเชียร
ทั้งวันหนึ่งเพิ่นก็ได้ไก่ย่างวิเชียรบ่แม่นบ่
บ่แม่นเป็นไก่ย่างธรรมดา
ขอสูตรของเราเอง
แต่เราเขียนว่าวิเซียนเลยเหรอ
อืม บ่
อืม
เขาเขียนอยู่บ่
อืม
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 ป้ายนะวิเซียนเลยเหรอ
ก็สิแม่นเขาว่า
เขาใหายมุนโนตามผู้ให้
อืม
ใหม่ก่อนสุก
คันว่าแม่นไก่ย่างวิเชียรเราเขียนเองอะแต่ว่าเราซื้อว่าเถาวิเชียรเหมือนกัน
เป็นเบิ่งเขาทำงาน
อืม
ที่ใจเราอะ
ซื้อจากของร้าน อืมทำเอามัน
อ้วนตามให้กิน
คักแต่นี่พี่น้อง
หมักห่วงข่อย
มงมงมงกระซอ
นะ
ไอ้โอ้ยคำไอ้ที่ไปหาเดี๋ยวไอ้ที่ไปหาซื้อเต็นท์มาไว้อยู่
ไม่ติเดี๋ยวเอื้อยจะตำเอง ครกของเจ้าก็ตำไปเดี๋ยวเอื้อยก็จะตำเองฮะ
ม่อน ม่อน เจ้าไปซื้อเต็นท์มาไว้เด้อคนละอันคนละด่าง
ไปใส่
ช่วงนี้สิถ้าจะเกิดพาน้องไปหานอนแคมปิ้งเนี่ยมันต้องนอนค้างคืนพร้อม นอนเต็นท์เฮ็ดคือกระเจ้ากลางเต็นท์นอน หาทำอยู่ทำกินบรรยากาศเออ
เขาหมักเลยสิ
แม่น
แคมปิ้งแคมเปอร์
กลางเต็นท์นอน
ไปหาเหตุงานก่อนค่ะช่วยพาเว่า
เอายามยามพอกันเนาะเออ
เออ
เขาด่ายังบ่พอมันมีสมองจอดละฮะ
ยาม อืม
พวกเฮ็ดคอนเทนต์พี่บ้าเนี่ย
อืมบ่ได้คอนเทนต์เด้มันรองานอีหลีของน้อง เอาให้น้องต่ำก่อนพี่น้อง
สบายดี สบายดีไหมบ่หรือเก่า
อันเก่าต่อกัน
อ๋อ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นแต่แสบอยู่มันไกลไหม
คนให้แล้วพกห้าพอค่าเขาของข่อย
มึงเอาในคลิปข่อยถ่ายอยู่
อืม เขาของข่อยพี่น้อง
ยังไฟมันแห้งติล่ะ
เอาคนจะขายเลยอยากไวๆเนาะ
อ๋อ
คนทานใส่คนทานใส่อูดของข่อย เอามันดำคักไหมคักว่ะ
แต่พ่อเพชรว่าถอยถอยถอยแบบควันมันอู้ว่ะ
อืม อืม เอาเอากล้องเข้าไปทางมึงก็ได้ล่ะมัน
ตอนนั้น
กล้องเข้าไปทางเจ้ายังบ่บังนั่น เออ
อืม
แซ่บแล้วส้มตำอุ่นน้อยตำเนี่ยผ่านพี่น้องเว้ย ไป ลองชิมรสชาติก่อนเด้อ
โอ้ยหลักผิดหลักตัว
อันแม่ของมันคือได้ต่ำใหม่จ้ะแม่ของมันน่ะ
เพิ่นบ่กินน้ำตาล
โอ้
มันหวานโพดเขาใส่หวานโพด เขากินอยู่แต่ว่า
ข่อยก็อุ่นน้อยกินรสเดียวกันเด้อ
ส้มตำอ่ะ
อืม
มันหวานเกินมันก็ไม่อร่อย
แล้วแต่คนชอบ
มันต้องให้มันพอดี
ต้องว่าแบบนี้
ถ้าจะให้มันหวาน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวมันต้องตำทะเล อันนี้เขาไม่เรียกว่าส้มตำ
แล้วแต่คนหมักจ้า หน้าข่อยเป็นอะไรคุณเจ้าคุณเจ้าอ่ะฝากข่อยเริ่มออกแล้วเนี่ย
อืม
อืม หน้าข่อยขาวขึ้นแล้ว
อ้นน้อยอ้นใหญ่อะเข้ากันหมดพี่น้องเข้ากันที่แบบว่า
อืมเข้ากันเบิด
เวลากินเบียร์ก็กินด้วยกันได้แต่พี่มนต์เขาไม่กิน
เข้ากันหมดเข้ากันเบิดเนาะหาปานนันวัดหัดเว้าไทย
เข้ากันหมด แต่ที่บอกเข้าอ่ะผู้นี้อ่ะไปนอนก้นผู้นี้นอนก้นเสียอย่างเดียวพี่น้อง
อืม เหล้าเบียร์ก็กินน้ำกัน
เมื่อคืนหันอยู่ห้องเพิ่นน่ะจะ
ไอ้เพชร
ไอ้เพชรบอกป้า
ป๊าดทุกขนาดเลยเมื่อคืนกูจะให้
ไอ้คนอยู่ติล่ะ
ป้าอยู่แต่นอกนี่เฮาลูกเข้าห้องน้ำ
ขับห้อง
เตี้ย
มันสวนๆกันเลยเจ้านำอมน
ว้า
บอบอบอกูไม่ได้นอนเลยสิมาเจ้านำอย่ามาเว้า อือ เออ
<laughs> มันสิว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้เนาะ
บ่ยอมรับ
กูไม่ได้นอนเลย เออ กูจนสิหอบผ้าห่มออกมานอนท้องห้องโถง
เห็นจั่งว่าอ้ายนอนโกนเนาะบัดนี้เนาะ
จะให้แห้งเลยนะเมื่อคืน
เพราะว่าเขาเที่ยวอันลูกเข้าห้องน้ำอ้ายสองสามเทื่อเมื่อคืน
อืม ตายตายตายเนาะ สิบ่ได้ตัดหลอดลมหายใจซะบ่เนาะมันโกนเนี่ย <laughs> ต้องอ้ายต้องเฮ็ดให้ตัวผอมลงนะนั่น
เขาว่าก้นแบบนี้บ่
อ้ายเตียน
ดังแบบนี้บ่เขาว่า
มึงฮะคักกว่าไอ้เพชรสามเท่า
บ่
คนนำเว้านำกูสิอัดเสียงให้มือแรง
อืม
อ้นเนื้อมันน่ะนะเออว่าฮอตเอ้ยมน
อืม
ลายเบิด
อืมมัน
ฟันนะ
ลายสื่อคน
อืม
อืม
เอา
นอนคนแล้วก็ อีอ้นมักเว้ามักเว้าแบบลายเพิ่งคนนั้นคนนี้
เฮานี่บาปบักตูน พวกจูนมันนอนหลายแล้วมัน
กูถ่ายไป
สอนมัน
อืมกูถ่ายแบบ
สอนมัน
อืมกูถ่ายเนาะเยี่ยวถือแล้วเห็นมั้ย
ตอนในรถฮะ
แม่มันก็เค็มเลย
ถ่ายรถเก็บบรรยากาศไปพาพี่น้องมาเล่นอยู่อ่างห้วยมุกเลยพี่น้องนะ
ความตื่นมาฟังเพื่อนเขา
อืม พาน้องขี่มาตั้งไกลเกือบสี่สิบห้าสิบกิโล
คนที่ตกได้นี่ไอ้
มาแต่ในเมืองมุกนะ เพื่อมาถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง
อยู่ซ้ายแล้วเนี่ย
ร้อน
อ่างอันนี้แหละเมื่อวานนี่คนตายพี่น้อง
เออ
ไม่ยังอีกนะผู้ใดเป็นหยังโดนน่ะ
อืมตก
โอ้
แม่นบอก เอาสันเอาเข่าเอาน้ำให้คนกินเนี่ย
แม่นบ่เลย
อ๋อ
แม่นบ่มน
อันนี้แหละคนตายเขาจะเก็บศพเมื่อวานหกโมงแรงเด็กน้อยวัยรุ่น
อืม เอาอ้น
เอาเด้อกินตำบักหุ่งเด้อเอาเอาเข่าอันไก่ย่าง
อืมเออให้เจ้าที่เจ้า
ปิ้งไก่
ส้มตำ
ทางมานำ
เนี่ยอ้นปิ้งไก่เนี่ย
บอกผู้ใดเป็นหยังอะล่ะอันอยู่ในมือถือตัวไหมล่ะ
เด้เอาให้
ผู้ใดเป็นหยังน่ะเลี้ยวไปคือนอนในตัน
อืมอุ่นนะ
เฮา
โอ้บ่ <laughs> เลี้ยวตั้งกลางอันนี้ว่าคน
เพิ่นหลักถ่ายเอาเฮาตอนเฮานอนกลน้มึงเบิ่งเอาสภาพมึงว่ะ
โอ อืม <laughs> โอ้เอาไว้เบิ่งดิ
ในรถนะเด้ในรถเอามาดูมือถือกูนะ ในรถตอนเดิน
ลบแล้วลบแล้ว
ตอนเดินทางนะ
ค่อยลบมาแล้วเด้อันนั้นค่อยนะ
นี่ของข่อยเนี่ย รถนะได้ข่อยอยู่ในเมสเซนเจอร์
เออมันมีเซนเจอร์ยังอยู่
นี่ไง
แต่ว่าเขาถ่ายคือคือสิบ่ดังปานใดได้ ถ่ายคลิปนี่ค่ะ
อืม
อืมเพลงเพลง
อืม
ที่เข้า
อืม
เข้าได้เพลงอันนี้ค่ะเพื่อชีวิต
แม่น เออ
หัวเลย แม่ <laughs> จูเห็นอะไรนี่
แล้วอ้นอ้นน้อยนะไอ้เบิ่งคลิปเราย้อนเข้าไปแต่เราสี่ห้าปีที่เฮ็ดกับเจ้าอยู่หม้องเฮ็ดงานเก่าน่ะผู้ดีเด้บ่ได้เป็นจัง
ก็ยังหัว
บ่ได้กลปานนี้
ซี่เด้ อืมเราก็งามของเราเด้
อืมกลอยู่แต่ว่าเป็นช่วงๆ
เออ หน้าตาเราน่ะ ก็เป็นตาฮักของเพิ่นเอาปออยู่
อืม
มันไม่ได้ละ
ตอนที่ว่าพา
เมาแล้วเนี่ย
เจ็ดสิบปลายเลยซ้ำซ้ำ
เมา
พากัน
อมนเนี่ย
พากันไปหาหน่อไม้เนาะไอ้มันคลิปนั่นเนาะ
เมาแล้วมันก็บ่ฮู้มือว่ากลแหงบ่แหงบางทีอาจจะเป็นนั่นก็ได้
แล้วก็ไปหาเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังที่ไอ้เบิ่งของโตน่ะ
ตอนนั้นน่ะเจ็ดสิบปลายซ้ำ
อืมโอนของเพิ่นคือเหล่ๆนะ
อืม คนน้อยแล้วก็
ประแดกประแดก
ผู้ดีของเราเด้แต่กี้น่ะ ส่วนอ้นใหญ่น่ะก็ผอมๆน้อยๆเนาะ เป็นในคลิปแต่กี้น่ะ
มักสี่สิบห้า
เค็มจะสวย
อืม มีหุ่นมีห้อยกันได้กี้น่ะ
เค็มประแดกเค็มเลย
ซุมื้อคือว่าล่ะมีลูกมีเต้ามันก็ต้องเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ
กิน ตำหุงกับข้าวมาเด้อ
แต่ว่าร่างกายคนเรามันฟิตใหม่ได้เด้ อายุแค่สามสิบกว่าหนึ่ง
ลืมเอาผักคะมานำเนาะ
นี่บ่
ในตู้นะเด้ ซื้อเมื่อวานว่าแกงใส่น้ำใหม่เบิด
โอ้ยหมัดเดียวแกงอะ
อันตำบักหุ่งเอาซิมให้เพิ่นแหน่เอี้ยสิน้อยใจล่ะน้องเพิ่นน่ะแซ่บบ่อ้น
บ่เค็ม
พี่โมโน
ทุซิมทุกกะเค็มหมด
เป็นแล้ว
ปลาแดกเราแซ่บเดี๋ยวเราอุตส่าห์ซื้อปลาแดกย่างแซ่บมาได้มาล่ะ
คือเหละๆเนาะ
มันจะออกคมประแดก
คมประแดกเนาะ
อ๋อ
อืม กินมึงโอนที่มึงนะมันจะออกคมๆประแดก
คมกะปิหรือเปล่า
<laughs>
กะปิถึงบักนาวมันคม
บอก จังว่า
อันก็ว่าสิว่าอิหยังก่อน เจ้ายังว่าปลาแดกขมมันมันบีงัวนะคนก็เลย มันขมแบบไรล่ะ
อ๋อสุหมองม่วงกระสอ
มันจะออกคมๆ
เอาเจ้าอยากกินจากกระต้อยเอาแม่มันของรัฐเด้อันนี้นะ
บ่ได้อยากอ่อนซ่อนอยู่สู่
ของชาวบ้านมันขึ้นอยู่ใน
กินกับบ่เกินหาหน่วย
แต่ว่าอย่าไปเอาอันอยู่ในเคียงหัวเพิ่นเห็นบ่เพิ่นห้อมไว้นะอันนั้นเอาบ่ได้อันนั้นแต่ซุ่มทั้งนอกนี่กินได้ชาวบ้านเขากินได้
ไม่ไม่ต่อยเอาเนาะ
จะสิตกวังใดเนาะ
เออ ตกปลาเพิ่นตกน้ำหันเลยเห็นบ่รถเขาเห็นบ่นั่นเห็นบ่รถน่ะเขาตกปลาด้วยนั่น อืม มันมีห้วยมุกอันเดียวกันนี่บ่ล่ะ
อันเดียวกัน
มันก็มีหมองเดียวเนี่ยเนาะก็ว่าห้วยมุกเนาะ
เด็กน้อยบ่
เด็กน้อยไว้เออวัยรุ่นเนี่ยจักปีบ่บ่จักรู้แต่ว่าเด็กน้อย
เล็กน้อยสิบห้าปี สิบห้า
สิบห้าปีเอาเห็ดอะไรคือไปตกเอา
จักแล้วมาเล่น
มันตกอยู่เบื้องคุณบอกพระคุณบอก
เล่นน้ำ
เขาเล่นน้ำบ่
อืมนักประดาน้ำมาเต็มหมด
บ่ต้องบ่ต้องคิดหยังหลาย มีแนวเอา เด็กน้อยสิบห้าปีบ่แม่นเด็กน้อยแล้วมันใหญ่แล้ว อืม นั่นมีแนวเอา
อ๋อ
อืมเขาก็เรียกตนเพิ่นเนาะ เอาเอามานี่กินข้าวเฮาบัดนี้เป็นว่าเฮาเบิ่งข่าวมาเนาะ
กินแต่แต่เขาเนาะสุกเกิดเป็นหมื่น
อืม บักม่วงกระสอนี่มันดกคักอีหลีเนาะ เออจักหน่อยนี่ไอ้มักกินตอนช่วงมันสุกบักม่วงอันนี้นะ เราเอาในมันออกเอาเข้าเข้าไปยัด
อืมกินกับแจ่ว
อืม
ฟานดีๆแล้วล้างดีๆใส่น้ำเกลือก่อน
พี่น้องเบิ่งมุมนี้นำก่อนเด้อพี่น้อง
ก็ใส่หลายอย่างมันช่วยเปื่อยเบิดแหละ
อืม
เอามาล้างสักน้ำแล้วก็ใส่น้ำเกลือไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วต้องกิน
มุม อืม
เออมัน
มีงัวมีหยังพร้อมบรรยากาศพี่น้อง
แบบเอามาปาดกินรสแล้วก็ล้างนะก็ยังมีอย่าง
อืม
อืม
บัดนี้คันเที่ยน้องไปสิจากนี่ก็ยังอยู่แค่สองสาวเด้บัดทีนี้ อืมคันเที่ยเพิ่นเข้ากรุงเทพ ยังสองสาวบัดนี้ยังอ้วนอ้นใหญ่กับม่นใหญ่บัดทีนี้ อืม
ไปนะ
ส่วนอ้นน้อยผู้โตน้อยกว่าหมู่เลาสิเข้ากรุงเทพ
ไปโลด
อืมสมชื่อเด้อ้นน้อย
เอออุกใจอยู่แล้วคือหอจะนั่งรถไปอย่างนั้นแบบ นั่นเลยบ่อนจอดบ่อนหยังคิดไปต่างๆแล้ว
ไปสิบอก
มื้อแลงจะต้องนอนเช็กเบิ่งหนทาง
อืม หมอหมอชิดเขาก็เอิ้น ห้องกรุงเทพ เขาบอกเขาก็ประกาศแสนั่นถึงแล้วเด้อ
อืมเอาโอเคพี่น้องให้น้องๆเขากินข้าวกินน้ำเข้าไป
ต้องบอก โชเฟอร์น่ะ
โอเคเนาะล่ะเนาะอ่าเพิ่นกินน้ำกินในพี่น้อง
จอบมันนะ โอเคจ้า